สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน สำหรับในเรื่องการงาน ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆเดือนหนึ่งเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน มันเป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะได้รับ support แบบล้นหลามมากๆจากทุกคนที่คุณทำงานด้วย โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานเป็นทีม หรือว่ามีการทำงานแบบเป็นโปรเจกต์อะนะคะ คือเดือนนี้จะดีมากๆ เพราะว่าตัวของคุณนะจะได้เข้าไปทำงานกับคนที่เก่งมากๆเลยนะ แล้วคนเหล่านี้เขาจะให้ความรู้คุณ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะได้ได้เปิดโลกใหม่ๆนะคะ ได้เห็นในสิ่งที่เราเองก็ไม่เคยเห็น ได้ไปมีความรู้ในด้านอื่นๆของวิชาชีพของคุณน่ะ แล้วมันกลายเป็นว่าคุณน่ะจะรู้สึกได้เลยว่าตอนนี้คุณเด็กมากๆ หรือว่าตัวของคุณที่เคยคิดว่าตัวเองเจ๋งอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าโลกมันใหญ่กว่าที่เราคิด อืม คุณจะได้ไปทำงานร่วมกันกับคนที่เขาเจ๋งจริงๆ เก่งจริงๆนะคะ ดีอ่ะในช่วงนี้นะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถเก็บเกี่ยวความรู้ สามารถที่จะสร้าง connection ใหม่ๆ ที่จะสามารถอยู่แบบยาวๆไปช่วยคุณในอนาคตได้อะนะคะ อยากให้คุณพยายามใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทให้มากๆนะ กับการทำงานในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่พยายามผูกมิตรเอาไว้อะ เพราะว่า เรามองว่าหลายๆคนที่คุณทำงานร่วมด้วยอ่ะ เขาเมตตาเขาเอ็นดูคุณมากๆเลยนะ โดยเฉพาะคนที่มีความอาวุโสมากกว่า เขาอะเอ็นดูคุณมากๆ เห็นว่าคุณน่ะดูแบบเด็กกว่า แล้วเขาอยากที่จะให้ความช่วยเหลือ อยากที่จะช่วยแบบผลักดันคุณนะคะ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณจะมีความอุตสาหะมากแค่ไหนในการเก็บเกี่ยวความรู้จากเขาเหล่านี้นะคะ แต่บอกได้เลยนะว่า มีโอกาสสูงมากๆอะ ถ้าสมมติว่าคุณยังทำงานกับทีมนี้ต่อไป หรือว่ายังทำงานในโปรเจกต์นี้ต่อไปนะคะ โปรเจกต์หรือว่างานที่คุณกำลังทำอยู่อะ จะออกมาแบบประสบความสำเร็จแบบล้นหลามมากๆ ได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็เป็นงานที่จะเชิดหน้าชูตาคุณได้ สำหรับคนที่กำลังหางานอยู่ ในช่วงนี้นะคะ คุณเนี่ยจะได้ยินข่าวดีนะ หลังจากที่เจอกับการปฏิเสธ หรือว่าเจอกับช่วงเวลาที่มีอุปสรรคมาโดยตลอดนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอุปสรรคเยอะมากจริงๆ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ ได้มีการส่งใบสมัครไปหรือว่าได้ไปนั่งสัมภาษณ์แล้วอะ แต่ว่าก็โดนปฏิเสธมาโดยตลอดเลย เพราะว่าคู่แข่งของเราอะเขาแข็งแกร่งกว่าเรามากๆเลยนะ มันเลยทำให้ตัวของเรา พลาดตลอดหรือว่าผิดหวังตลอด แต่ในเดือนนี้นะคะ มันคือเดือนของคุณนะ มีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่เราอ่ะจะได้งานที่เราไปสมัครเอาไว้ หรือว่างานที่เราเล็งเอาไว้อ่ะจะเป็นของเรานะคะ ขอแค่ในตอนนี้นะคะ เราอ่ะอย่าเพิ่งละทิ้งความพยายามเนาะ พยายามสู้ต่อไป สมัครงานให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ แล้วโชคชะตาเขาจะส่งงานที่มันใช่ที่สุดงานที่ดีที่สุดอะมาให้คุณเองนะคะ พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆ ต้องบอกก่อนนะว่า ในเดือนนี้เนี่ยถ้าคุณจะได้งานนะ มันจะเป็นความสามารถของคุณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันคือโชคชะตาล้วนๆเลย เพราะว่าคนที่สัมภาษณ์งานคุณนะคะ เขาอ่ะจะชอบจะถูกชะตาคุณแล้วรับคุณเข้าทำงานเพราะความถูกชะตาตรงนี้เนี่ยแหละเนี่ยดูสิดูจากไพ่เป็นหกถ้วย The Lovers ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอ่อ Ten of Pentacles ขึ้นมา คือแบบถูกชะตาแล้วก็รู้สึกว่าสามารถขัดเกลาคุณได้ สามารถช่วยหล่อหลอมคุณได้ในอนาคตเขาถึงรับคุณเข้ามาทำงาน คิดว่าคุณเนี่ยน่าจะเข้ากับทีมได้ดี เนี่ยดูสิ มันจะเป็นเพราะอย่างเงี้ยแหละเราถึงจะได้งานนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องการงาน เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะในเรื่องการเงินกัน สำหรับในเรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่เงินจะเข้ามาได้หลายทางมากๆเลยนะ ทางแรกนะคะ จากการทำงานหนักของคุณเนี่ยดูสิเป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ อะไรก็ตามที่คุณเนี่ยได้ลงมือลงแรงเอาไว้ มันจะกลับมาให้เห็นผลนะคะ บางคนคือทำงานประจำด้วย แล้วก็มีการทำงานเสริมด้วย ในช่วงนี้เนี่ยงานเสริมของคุณนะคะ มันจะค่อนข้างดีอ่ะ มีคนให้การ support ค่อนข้างเยอะ มีลูกค้าเข้าเยอะ แล้วมันทำให้คุณสามารถเก็บเกี่ยวรายได้เสริมมาได้แบบดีมากๆ แต่ก็มาจาก condition ที่เราต้องทำงานสองงานไปในทิศทางเดียวกันน่ะนะคะ มันก็เลยทำให้ก็เหนื่อยนะ แต่ก็มีเงินเข้ามา อันนี้คือคือเคสแรกนะคะ ส่วนอีกเคสหนึ่งคุณเนี่ยจะได้เงินมาจากความเสน่หาหรือว่าความเมตตานะคะ คนในครอบครัวเนี่ยในช่วงนี้นะคะ เขาแบบรักแล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆ ก็เลยจะมีการซื้อของให้หรือว่ามีการให้เป็นเงินให้เป็นเหมือนกับทรัพย์สินอย่างนี้ก็ได้นะ ให้เป็นโฉนดที่ดินหรือว่าเป็นนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบมีค่าแล้วก็ทำให้เราอะสามารถที่จะเก็บไปต่อยอดในอนาคตได้จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะในเดือนนี้เนาะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับในเรื่องการเงินเนาะเดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ในเรื่องความรัก สำหรับในเรื่องความรักของคนโสด คนโสดคะในเดือนนี้เนี่ยมีข่าวดีเข้ามานะ เพราะว่าตัวของคุณกำลังจะได้เจอกับใครคนหนึ่งนะคะ ที่โชคชะตาเนี่ยส่งมาให้คุณ คนคนนี้นะคะเขาเนี่ยสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ผ่านจาก connection ในชีวิตที่เรามีร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนของเราอย่างเงี้ยที่นำพาให้คนคนนี้ได้มารู้จักเรา หรือไม่นะก็เป็นคนที่เราเนี่ยต้องไปทำงานด้วยนะคะ มีการดีลงานกันต้องเจอกันเพราะเรื่องงานเนี่ยก็ได้เหมือนกัน คนคนนี้นะคะเขาอะเป็นคนที่แบบ active มากๆเลยนะ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ มีการวางแผน อยากทำนู่นอยากทำนี่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่มี connection เยอะมากๆนะคะ เป็นคนแบบสายธุรกิจนะ คนคนนี้คือเขาอะสามารถที่จะเป็นแบบเจ้าของธุรกิจหรือไม่ก็เป็นคนที่ทำงานในระดับที่ค่อนข้างสูงได้นะคะ มีแต่คนรู้จักเขานะ คนคนนี้ แล้วก็เขาเป็นคนทำงานหนักมากๆเลยอะเป็นคนที่ไม่ยอมที่จะลำบากในชีวิตก็เลยพร้อมนะคะที่จะฮึดสู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีฐานะที่มั่นคงนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาดีนะ เรามองว่าการเข้ามาของคนคนนี้ มันเป็นการเข้ามาแบบจริงจังมากๆเลยอะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เหมือนกับไม่ไม่ชอบเล่นเกมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความชัดเจนมากๆในความต้องการของตัวเอง ถ้าสมมติว่าเขาอะคิดแล้วว่าเขาอยากที่จะ settle down เขาอยากที่จะคบกับใครสักคน คนคนนี้เขาก็จะคบเลย เขาจะไม่มานั่งแบบ เดี๋ยวขอดูใจกันอีกสักปีสองปีนะ แล้วเดี๋ยวค่อยแบบคบกัน คือเขาจะไม่แบบนั้น ถ้าเขาคิดว่าเราอะใช่สำหรับเขา คนคนนี้พร้อมที่จะคบแล้วค่อยดูใจกันไปนะคะ แล้วก็เขาอะจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวพอสมควรเลยนะ คือเป็นคนที่ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยชอบที่จะ ใช้เวลากับคนอื่นมากอะ ถ้าจะต้องใช้เวลากับคนอื่นมากๆเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะของการที่มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขาถึงจะเข้าไปเจอกับคนอื่นๆ มันก็เลยทำให้คนคนนี้เขาดูเป็นคนที่แบบ private มากๆนะคะ คุณน่ะจะรู้สึกได้นะคะว่าคนคนนี้เขาพยายามนะในการที่จะเข้าหาคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดู private มากๆ ดูเป็นคนแบบรักสันโดษอย่างเงี้ย แต่ว่ากับคุณแล้วอ่ะ เขาจะใช้ความพยายามมากๆเลยในการคุยกับคุณ ในการหาเวลามาเจอคุณนะคะ พาคุณออกไปทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะเป็นคนที่แบบเห็นได้ชัดอะว่าเขาพยายามเพื่อความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วคุณน่ะก็จะรู้สึก happy มากๆเลยนะ กับการที่เขาพยายามดูแลพยายามเอาใจใส่กับเราอะเพราะว่าตัวของคุณก็ไม่เคยได้เจออะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ คนที่ gentle คนที่สุภาพมากๆ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเรา แล้วเขาไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยแค่เราอย่างเดียวอะเขาเป็นห่วงเป็นใยคนรอบตัวของเราด้วย มันเลยกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คนรอบข้างเองก็สนับสนุน อยากให้ได้แบบลงเอยกันนะคะ เพราะว่าคุณสองคนดูเหมาะสมกันมากๆอืมในสายตาของคนรอบข้างนะ ดีอ่ะ ดีมากๆเลยนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่า ยังไงคุณสองคนก็ได้มาเจอกันน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นคู่กันเลยนะเนี่ย ดูสิ เป็นไพ่ขึ้นมาแบบหลายใบที่เหมือนเราเป็น เป็นคู่ คู่แท้อย่างเงี้ย อืม แล้วต้องมาเจอกันแบบจิตวิญญาณมันดึงดูดซึ่งกันและกัน มันเป็นในลักษณะความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย เอ่อ ตัวคนที่เข้ามานะคะ เขาอะสามารถที่จะมีอายุมากกว่าเราได้นะ คือมันจะมีแก็ปอายุระหว่างคุณสองคนอยู่นะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้เหมือนกัน อืม เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ Mystery ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้นะ ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกสนใจในตัวอีกฝ่ายตั้งแต่แรกเจอ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อย่างที่เราบอกคือ มันถูกกำหนดเอาไว้แล้วโดยจักรวาล โดยโชคชะตานะคะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบเริ่มจากศูนย์อะเพราะว่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันดลบันดาลให้คุณสองคนแบบได้มาเจอกันทุกอย่างมันเป็นใจ มันไม่ได้เริ่มจากศูนย์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตั้งแต่แรกเจอกันอะมันก็คือหนึ่งร้อยละ แล้วค่อยๆ build up ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ Forgiving and learning Stay optimistic about your love life ความสัมพันธ์ตรงนี้มันสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ คุณน่ะจะเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกมากขึ้น แล้วก็จะเป็นคนที่รู้จักให้อภัย รู้จักลดอีโก้มากขึ้น เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆอะ แล้วในเวลาที่คุณสองคนคุยกันหรือคบกัน เขาอะไม่ใช้อารมณ์เลยในการคุยกับคุณนะคะ ต่อให้จะมีปัญหากันก็แล้วแต่คนคนนี้จะใช้หลักเหตุและผลอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้คุณน่ะ คบกับเขาแบบใช้สติมากๆ ไม่ได้ใช้อารมณ์เลยนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเลยกลายเป็นว่ามันแบบดีมากๆ ดีกับใจของคุณ มันไม่ toxic เลยอะ อืม Heart to heart conversations คุณเนี่ยสามารถคุยกับคนที่กำลังจะเข้ามาได้ในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบเปิดใจนะ สมมุติว่าคุณสองคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่ต่างกันมาก ๆ เขาก็ยังยอมรับฟังคุณนะคะ อย่างเช่นแบบเรื่องการเมืองอย่างเงี้ย คุณอาจจะชอบพรรคหนึ่ง เขาอาจจะชอบอีกพรรคหนึ่ง ปกติแล้วอ่ะมันสามารถตีกันได้ง่าย ๆ ใช่ไหม แต่กับคนคนนี้เขาจะแบบ เออ อันเนี้ยเขาก็มีข้อดีนะ ข้อเสียอันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาเปิดใจรับฟัง เขาจะไม่แบบความคิดของฉันดีที่สุด เขาจะไม่แบบนั้นนะคะ เป็นคนที่แบบสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆอ่ะ อืม คนคนนี้เขาจะเขาจะยอม compromise ให้คุณนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะ ดีวันดีคืนนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเยอะ เพราะว่าคุณสองคนมีลักษณะนิสัยที่มันต่างกันมากๆเลยอะ่ะ มีคนหนึ่งที่เป็นคน extrovert นะคะ คือจะชอบสังสรรค์ชอบปาร์ตี้แฮปปี้กับการอยู่กับคนเยอะๆเนาะ ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบ introvert คือชอบอยู่คนเดียวนะคะ มีความแบบรักสันโดษนะคะ สามารถที่จะ charge energy เวลาที่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบนี้ แล้วพอมาคุยกันอ่ะ มันเหมือนกับคนที่เป็น extrovert นะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าทำไมเธอถึงแบบชอบเก็บตัวจังเลย ทำไมเธอถึงไม่อยากออกไปทำกิจกรรมกับฉันล่ะ อย่างเงี้ย นะคะ ส่วนคนที่เป็น introvert เขาก็จะรู้สึกว่าทำไมเธอต้องออกไปข้างนอกอยู่ตลอดเวลาเลยอะทำไมเราไม่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่สองคนล่ะ อย่างเงี้ย คือมันจะมีความคิดที่มันค่อนข้างตีกันอะนะคะ แต่ว่าคุณน่ะก็สามารถที่จะผ่านช่วงเวลาที่มันเป็นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้นะ เพราะว่าคุณสองคนพยายามจูนเข้าหากัน มีการคุยกันเยอะมากๆ ทำงานหนักมากๆ เนี่ยดูสิเป็นไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมานะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยอ่ะในช่วงนี้มันดีมากๆ เพราะว่ามันมีความเข้าใจกันมากขึ้น คุณสองคนมีการให้แล้วก็มีการรับในความสัมพันธ์ที่มีความเท่าเทียมกัน คุณยอมที่จะผ่อนปลน คุณยอมที่จะเสียความเป็นตัวของตัวเองไปนิดนึง เพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณยอมถอยในบางเรื่องนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ยอมถอยให้คุณเหมือนกัน ไม่ใช่แบบต่างฝ่ายต่างก็คิดว่า อุ๊ย ไลฟ์สไตล์ของฉันน่ะดีที่สุด เธอต้องยึดถืออันนี้สิ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ได้เป็นลักษณะนั้นนะคะ แล้วในตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับคุณกับคนคุยต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกนะว่าความสัมพันธ์มันดี ดีมากๆ จนเรา เราคิดว่าเราสามารถที่จะคบกับคนคนนี้ได้ในระยะยาว มันเป็นในลักษณะความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะ คือยิ่งอยู่ด้วยกัน ยิ่งใช้เวลาด้วยกันแล้วอ่ะ เรามีความสุข เรารู้สึกว่าเราได้เจอกับคนที่ยอมรับในตัวเราได้ คนที่จะไม่ judge เรา จะไม่ จะไม่ตัดสินเราแบบที่คนอื่นทำนะคะ คุณได้เจอกับคนที่คุณคิดว่าเป็นคนที่ใช่ที่สุดในวันนี้ละ แล้วมันเหมือนคุณไม่อยากที่จะรออีกแล้วอะ คุณอยากที่จะคบกัน อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมีสถานะ เพราะเราแบบ in love มากๆเลยในตอนนี้นะคะ เรามองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนคุยเนี่ยเริ่มที่จะมีการมองอนาคตมากขึ้น ว่าเออเราเราพร้อมไหมกับการคบกัน หรือถ้าสมมติว่าเราจะคบกันน่ะ เราคิดว่ามีเรื่องอะไรที่เราต้องปรับเปลี่ยนไหมก่อนที่จะคบกันแบบจริงจังนะคะ ในช่วงนี้มันจะเป็นการคุยกัน เป็นการที่แบบเราพยายามดูว่าเราจะทำยังไงในในการคบกันอ่ะ มันมันจะเบสในเรื่องนี้ค่อนข้างหนักนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ เรารู้สึกว่าคุณกับตัวคนคุยอ่ะไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่เลยในช่วงนี้ มีแต่จะความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ มีแต่จะมีความสุขมากขึ้น อืม คุณสองคนเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะ เข้ากันได้ดีจนน่าประหลาดใจ ดูสิ คือถ้าสมมติคุณดูจากไพ่นะคะ ไพ่สองใบแรกเนี้ย มันเป็นไพ่ของการที่เราอะต่างกันมากๆ แล้วเรามีคอนฟลิกต์อยู่เยอะค่อนข้างพอสมควรเลย แล้วเราต้องใช้ความพยายามมากๆเลยนะ เราเหนื่อยมากๆกับการปรับตัวเข้าหากัน แต่ไพ่ The Rest อะ คือแบบมันโอเคมากๆนะคะ มันมีไพ่แบบหกถ้วย มันมีไพ่ The Lovers ขึ้นมา มันมีไพ่แบบสิบเหรียญขึ้นมา คือมันอารมณ์แบบต่างกันมากๆเลยอะเรารู้สึกว่าคุณผ่านช่วงเวลาที่มันเหนื่อยที่สุด หรือว่าผ่านช่วงเวลาที่มันแย่ที่สุดมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถเก็บเกี่ยวความสัมพันธ์ดีๆ อย่างเงี้ยได้แล้ว เพราะทุกอย่างมันมันราบรื่นมากๆเนาะตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวลัคนาราศีกันก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Climate คุณกับตัวคนคุยเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะในการปรับตัวเข้าหากัน มีหลายๆเรื่องแหละที่เรารู้สึกว่าเรามาจากคนละมุมโลกเลยจริงๆอะ่ะความคิดมันต่างกันมากๆ แต่พอได้ได้ compromise ได้พยายามปรับตัวจูนเข้าหากันแล้ว คุณก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากนะในการเข้าใจความคิดของอีกฝ่ายหนึ่ง ตอนนี้เรารู้สึกสบายใจมากๆแล้วกับการอยู่ด้วยกัน เราไม่รู้สึกว่าความต่างของเราอ่ะมันจะเป็นปัญหาในวันข้างหน้า Keep an open mind เพราะว่าคุณกับตัวคนคุยมีความต่างกันมากๆนะคะ พอได้มาคุยกัน พอได้แบบรู้สึกตกหลุมรักกันมากขึ้นน่ะ มันเหมือนกับ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยทำให้คุณเป็นคนใจกว้างมากขึ้นนะ คุณยอมรับความต่างได้โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจเลยอะอืมคุณกลายเป็นคนที่มองโลกแบบกว้างมากขึ้น คุณเข้าใจคำว่าคนเราอะมันมีความต่าง คนเรามันมีความคิดที่หลากหลาย เราไม่สามารถที่จะไปตัดสินคนอื่นได้จาก มุมมองที่เรามีตัวคนคุยของเราเนาะ คือเขาทำให้เราเข้าใจถึงคำคำนี้ได้แบบชัดเจนมากๆ Chemistry ระหว่างคุณกับตัวคนคุยเนี่ยมีเคมีที่ตรงกันมากๆเลยนะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆอ่ะ คือคุณรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คนคนนี้ก็ยากมากๆเลยนะที่คุณจะไปหาใคร คนอื่นที่จะมีเคมีตรงกันสามารถคุยสามารถแชร์กันได้ทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าใช่ขนาดเนี้ยมันมันไม่ง่ายเลยอ่ะ คุณคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วด้วย อืม very soon นะคะ ในเร็วๆนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยนะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาการไปเป็นแฟนกันสูงมากๆเลยนะคะอืมดีมากเลยอ่ะ เราเห็นแล้วเราเองก็รู้สึกแบบชื่นใจเวลาที่ได้อ่านไพ่ที่แบบ energy ดีขนาดนี้นะคะ เอ่ออันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทำงานหนักมากจริงๆนะ คุณทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณเองหรือว่าตัวคนรักของคุณก็ดีนะคะ ต่างคนนะต่างก็พยายามทำงานหนักในการที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมากๆ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้นะคะคุณมองว่าปัญหาตรงเนี้ยถ้าปล่อยผ่านนะทำให้ชีวิตคู่หรือว่าความรักของคุณอะพังได้ง่ายๆ คุณก็เลยยอมที่จะทำงานหนักเพื่อแก้ไขมันดีกว่าเก็บเอาไว้แล้วกลายมาเป็นระเบิดเวลาในอนาคต ซึ่งเรามองว่าคุณทำถูกนะคะ เพราะอะไร เนี่ยดูสิ คุณอาจจะอึดใจในช่วงแรกๆนะคะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปอ่ะ ไอการแก้ไขปัญหาของคุณมันทำให้คุณกับคนรักรักกันมากขึ้น คุณจะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยอะว่าในเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตัวคุณกับคนรักจะมีความเคารพจะมีการ respect กันมากขึ้น คิดถึงใจกันมากขึ้น ก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มันจะมีการ communicate สื่อสารกัน แบบที่คุณรู้สึกว่ามันโอเคมากขึ้นกว่าเดิมมากๆอะเราสามารถที่จะพูดถึงสิ่งที่เราต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ได้ว่า ความคาดหวังของเราที่มีต่อเขามันคืออะไร แล้วเราเองก็รู้เหมือนกันว่าความคาดหวังของเขาที่มีต่อเราอะคืออะไรนะคะ มันมันเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักจะมีความเข้าใจกันแบบที่สุดอะคุณจะรู้สึกได้เลยอะนะคะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันพัฒนาไปในทิศทางที่ คุณเข้าใกล้คำว่าคู่ชีวิต เข้าใกล้คำว่าคู่แท้ที่สามารถอยู่ด้วยกันยาวๆไปแบบตลอดชีวิตได้ อืม มันจะเป็นในลักษณะนั้น คือคุณมีความเชื่อใจในตัวคนรักมากขึ้น คุณเชื่อว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะสามารถไปต่อได้ในระยะยาวโดยที่ไม่มีปัญหา ถ้าคนรักของคุณเนี่ยเขายัง treat คุณในทิศทางอย่างนี้อยู่นะคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ คือคุณสองคนได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ จากอดีตของคุณทั้งสองคนและพยายามแก้ไขเพื่อทำให้อนาคตมันดีขึ้นน่ะ อันนี้คือ keyword ของเดือนเดือนนี้เลยนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับ ชาวลัคนาราศีเมถุน อืม เป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณเนี่ยมันจะเบ่งบานที่สุด จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมมากๆในการที่จะขยับขยายนะคะ พร้อมในการที่จะไปเจอ chapter ใหม่ๆของความรักของคุณอะบางคนคือ การแต่งงานหรือว่าการมีลูกอย่างเงี้ย อืม คุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันมันดีมากๆ จนทำให้คุณมองหา การเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ความรู้สึกของของเดือนนี้เนาะ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ discomfort หูเก่งมากๆเลยนะ ทั้งคุณแล้วก็คนรักเลย คือคุณสามารถเอาชนะความกลัว สามารถที่จะเอาชนะความไม่สบายใจของตัวเองอะ มาได้นะคะ คือไม่ใช่ทุกคนนะที่เขาจะสามารถที่จะแบบ แก้ปัญหาในความสัมพันธ์ได้ ใจกล้าแล้วก็มีความแบบเด็ดขาดมากพอในการที่จะแก้ไขปัญหา หลายๆคนเลือกที่จะซุกปัญหาเอาไว้ใต้พรมและทำเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ คุณทั้งคู่เก่งมากๆอ่ะ อืม อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะ ที่ทำให้ความรักของคุณกับคนรักเนี่ยมันสามารถที่จะยืนยาวได้ขนาดนี้นะคะ เรามองว่าคุณทั้งคู่มี mindset ที่ดีในการในการเผชิญหน้ากับปัญหาในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคนะคะ Let your friends help you ทั้งคุณแล้วก็คนรักเนี่ยมีกัลยาณมิตรที่ดีนะ เพื่อนๆคนรอบตัวของคุณทั้งคู่นะคะ ต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะ support ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะ่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยบางทีต่อให้เราจะมี conflict ต่อให้เราจะทะเลาะกัน แต่เราได้ความช่วยเหลือจากคนข้างๆ คน รอบๆตัวทำให้เราสองคนกลับมาคืนดีกันได้ตลอด Let go of control issues นะคะ ปัญหาเดิมๆที่คุณสองคนมีตอนนี้เนี่ยได้ถูกละทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้อย่างเด็ดขาดมากๆ ทำให้ปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับหายไปจากชีวิตของคุณแล้วก็คนรักเลย Getting to know each other คุณแล้วก็คนรักเนี่ยมีการ เรียนรู้กันและกันอยู่ตลอดเวลาเนาะ มันไม่มีวันหยุดเลยอะในการที่จะได้เรียนรู้ในเนื้อแท้ของกันและกันนะคะ ต้องมีการจูนกันอยู่ตลอดเวลาจริงๆ อืม อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนพฤษภาคม ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ